สวัสดีค่ะเพื่อนๆขอต้อนรับสู่ Sara Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะซาร่าก็จะพามาดูนะคะ ว่าวันนี้ก็เป็นทำงานวันแรกนะคะ ก็คือวันนี้จะมีถ่ายโฆษณานะคะของ TVB นะคะ แล้วก็ได้ช่างทำผมนะคะ น้องโยชินะคะ
คุณแก้สวัสดี
วันนี้เราก็จะมีซีนเล็กๆนิดเดียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยว จะพาไปดูบรรยากาศนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะเก็บมาเล็กๆน้อยๆนะคะ อาจจะไม่ยาวนะคะ vlog นี้นะคะ โอเคเดี๋ยว ขอไปทำผมก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันเรากำลังเดินทางไปที่สตูดิโอนะคะ ก็รถติดมากแล้วตอนนี้เรา late มากแล้วด้วยโอที เราจะโดนสาปไหมคะเนี่ย
ไม่จะโดนแล้ว
โดนแล้ว
บ่ายโมงตอนนี้คือบ่ายโมง59
โอ้ยังไงผมก็พังแล้วเนี่ย ฝนก็ตกวันเนี้ย โอเค ขอให้ผ่านไปด้วยดีนะวันนี้
ต้องผ่านสิ่งดีๆแล้วค่ะ
เราต้องวิ่งแล้วแหละลุง
4 คูณ 100 เมตรแต่ลุงขับแบบอันนี้มากลุงขับ
ซิ่งไปเลย โอ้ลุงขับช้ามากเลยงงไปเลย
ลุงขับแบบตอนย้อนตอนย้อนมากเลยตอนนี้ ตอนฟ้อนขับตอนจ้องหนึ่ง
ยังไงยังไง
เรารีบแต่ลุงไม่ได้รีบเราเลยค่ะตอนนี้
โอ้
ลุงดูเอิงเอย
แล้วบทดาราสาววันนี้ <laughs> มาในชุดนอน
พุงออก
มากับผู้จัดการส่วนตัวนะคะ เอสุภชัย
ไม่ได้
เอสุภชัยหนึ่ง นะคะช่างแต่งหน้ามือทองนะคะ
สวัสดีค่ะ ว้าย สวัสดีหมดทุกคลิปอะ หนูอะถ่ายก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคลิป
สวัสดีค่ะทุกคลิป
เพื่อความพุ่งหนีละมุนค่ะ ทีโซน ไม่เห็นหน้าในกระจก กำลังเริ่มโอ๊ยเติมว่าเติมผมนะครับตอนนี้ เป็นไงบ้างคะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนิดนึงครั้งแรกเนาะ บทวันนี้ก็เป็นนางร้ายนะคะ นางร้ายป้ายแดงเนาะ
ไม่ใช่ครั้งแรกคือ professional แล้ว
ฉากวันนี้จะเป็นแบบราชินีแห่งงานคอมนะคะ
มีนู่นค่ะ เค้กสับขว้างนะคะ
โอ้
หนูว่าไงนะกินก่อนแล้วค่อยขว้าง
กินกับ ใช่ไหม วันนี้นะผมจะช่างชีเป็นไงบ้างคะโดนแกงไหม
ไม่แกงได้อยู่
ไม่อยู่แบบไม่ได้นะคะ
งานไฟไหม้ไง ไม่ไหม้นะตั้งแต่บ่ายโมง
ไม่ไหม้อะไรละงานคอม
ยังไงยังไงเล่าสิ
วันนี้มีตำนานอีกแล้วนะคะ
ตรานางแกง
นัดถ่าย2 โมงถึง6 โมงนะคะ ตอนนี้6 โมงค่ะยังไม่ได้ถ่ายนะคะเหลืออีก10 นาทีนะคะคือจะให้เราถ่ายในเวลา10 นาทีค่ะ อุ้ยตื่นบ่ายโมงก็ทันอย่างเงี้ย
ทำมาตั้งแต่หน้าผมเป๊ะตอนนี้เป็นไงหน้าผม เกลี้ยงเป๊ะอยู่
คุณฉ่ำ
<laughs>
ทุกคนปิดหน้าหมดเลย
ปิดหน้ากากไงใส่หน้ากากทำไมหรอ
ตำนานใหม่นะคะนัดบ่าย 2ถ่าย6 โมงค่ะตอนนี้6 โมง5:55นะคะเราจะใช้เวลา5 นาทีในการถ่ายข่าวนะคะ
6 โมง 2 นาทีแล้วตอนเนี้ย
หรอตายแล้วได้ลงทีไหมเนี่ย
<laughs> มีจริงๆแล้วทีเนี้ยได้บินแล้วจ้ะอันนี้ค่ะเซตฉากใหม่นะคะ
เนาะคุณสวยอ่ะ
โอ้ย
ยังไงลูกโดนแกง
หล่อ
ปังมาก ยังไงลูกนัดบ่าย
มีจริง
2แต่ว่าถ่าย 10 นาทีเสร็จถ่ายหลัง 6 โมงนะนัดบ่าย
แล้วไปสอง 10 นาทีเสร็จ
2ถึง6 โมงแต่ถ่ายแบบเกือบ1 ทุ่มอ่ะ
อันให้ดูเวลาตอนนี้กี่โมงคะ 1 ทุ่มครึ่งค่ะ
โอ้ ถ่ายแค่10 นาทีโอ้โดนแกล้งแต่ว่าก็สนุกดีนะวันเนี้ยโอ
ภารกิจวันนี้ สนุกไม่ได้อะไรยังไงแต่แค่ต้องสายตา
้ เปิดประสบการณ์ใหม่เนาะดิฉันก็จะตุบแล้วล่าสุด
สนุกชอบ ได้เยอะ
โอเควันนี้ถ้าเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามผลงานด้วยค่ะถ้าแบบว่าเดี๋ยวมีลิงก์แล้วเดี๋ยวจะเอาลง
อ่ะเอ
YouTube ให้ดูนะคะวันนี้เราไปแล้วนะคะไปหาอะไรกินก่อนเนาะวันนี้เหนื่อยมากเลยค่ะ โอเคเรากินอะไรดีหมูกระทะเนาะ
หมูกระทะดีกว่าค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรา ไปกินหมูกระทะกันนะคะ
เจอร้านหมูกระทะดีกว่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ นี่ก่อนนะคะเราไปก่อน
ของเยอะแยะเลยนะคะ ฉ่ำๆ ถ้ากินซีฟู้ดก็น่าจะเนี่ยมีซีฟู้ดด้วยเธอ มีซีฟู้ดด้วย
อ๋อไม่ซีฟู้ดหมดเลยเหรอ
ได้ทำซีฟู้ดได้แหละ
ไม่ได้พูดรสอยู่นะ
เออเลิศเลิศเลิศ ฉ่ำมาก
Thank you เธอตักน้องอย่างนี้เหรอ
ใช่ตักน้องมาใส่เป็นเป็ดเลย
อุ้ยไอ้เต้า
อันนี้อยากกินกุ้งเผาหนึ่ง ไม่เหนียวด้วยหนึ่ง นะอะไรโยชิ
ผงกะหรี่
ต้องเปิดอันนี้ให้หน่อยว่า
ฉ่ำมากเลยกุ้งจ้าโต๊ะ
โอ้ยผงเล่น
อลังสุด ไปดูกุ้งคือไม่ใช่กุ้งตัวเล็กนะ
นะที่ราคา 399
ให้ดูกุ้งให้ดูกุ้งใหญ่มากจริงๆค่ะ
ฉ่ำมาก
ข้าวไม่กุ้งแม่
ไหนคีบได้เปล่า
อืม มัน
Thank you
เอามันไม่ได้
ได้กินไหมเนี่ย
มันไม่ได้ค่อยไหว้หรอก
กินสดเลยเหรอลูก
ก็เมื่อกี้หนูตักแล้วก็โดดลงไปในจานน้ำจิ้มกับแม่
อุ้ยใสมากเลยอ่ะ
ชี้ดูนะคะนี่ค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบไทยนะคะนี่ค่ะ
อุ้ยโลด อุ้ยปีปอบ <laughs> ปีโอ้ย พยาธิหรือเปล่านะ <laughs> พยาธิหรือเปล่านะ
นี่เลย
น้อง เอาให้น่ะ
กระเด็น
<laughs>
<laughs> นอนกระเด็นน่ะ
แต่อยากโดนกินสด